Top of the World วันนี้พบกับนักเขียนที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับวรรณกรรมและละครทีวีไทย รอมแพงจะมาไขปริศนาไตรภาคของวรรณกรรมบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตและภาคต่อไปของเรื่องราวกับเหตุผลที่ทำไมถึงเลือกให้เรื่องราวเกิดขึ้นในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย วรรณกรรมที่แสดงถึงความเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างแท้จริงทั้งในเรื่องการถ่ายทอดขนบธรรมเนียมประเพณีประวัติศาสตร์หรือแม้แต่เรื่องราวของอาหารไทยติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมเชิญแขกรับเชิญพิเศษที่จะร่วมเดินทางไปในทริปล่องแม่น้ำดานูบกับเรานะครับคุณรอมแพงเนี่ยเราล่องแม่น้ำดานูบก็จะร่วมไขปริศนาประวัติศาสตร์ในทั้งบุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิตวันนี้เนี่ยถือว่า เชิญคุณรอมแพงมาเป็น sample ก่อนนะครับสวัสดีครับคุณรอมแพงครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณรอมแพงเป็นแขกรับเชิญพิเศษเราที่จะไป เที่ยวดานูบกับเราวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า มีนาคม
ค่ะ
เคยไปเดินทางเส้นดานูบเส้นนี้หรือยังคุณรอมแพง
ดานูบนี่ไม่เคยไปนะคะเพราะว่า
เราจะเที่ยวเมืองประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะคุณรอมแพง
ค่ะได้ยินมาว่าเริ่มเริ่มจากเวียนนา
เวียนนา
ใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็
ก็น่าสนใจศิลปะพวกสถาปัตยกรรมของยุโรปตะวันออกนะคะตรงนั้น
ฮะ
ไบเซนไทน์อะไรพวกนี้น่าจะยุคกลางน่าจะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในเรื่องของสถาปัตยกรรมแล้วก็ลวดลายเนี่ยเยอะอยู่
ใช่เพราะว่าเราไปตั้งแต่ไปเวียนนาไปฮังการีไปสโลวักไปเมืองอย่างเช่นเมืองหลวงเก่าของฮังการีอย่างเงี้ยแล้วก็ไปบูดาเปสต์ไป
ค่ะ
บราติสลาวาคุณรอมแพงนอกจากประวัติศาสตร์ของประเทศไทยแล้วเนี่ยสนใจประวัติศาสตร์ทางยุโรปบ้างไหมฮะ
คือจริงๆแล้วจบมาทาง ไอสารานิพนธ์ที่ทำให้จบอะก็คือภาพจิตรกรรมของเรนัวกับราฟาเอลนะคะ
ของยุโรปมากกว่าไทย
ของยุโรปเลยค่ะ
แล้วทำไมมันออกมากลายเป็นกาลเกตกับพุตานได้อะครับ
ใช่ ก็คือชอบอะไรที่เป็นไทยๆอยู่แล้วก็เลยใช้เอ่อสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็รู้คือตอนที่เรียนเนี่ยเรียนทั้งไทยแล้วก็ของยุโรปค่ะแต่ว่าแต่ว่า
ฮะ ครับ
ตอนที่เรียนจะเน้นทางยุโรปเยอะกว่าไทย นิดนึงนะคะ
อืม
ถ้ามันห้าสิบห้าสิบก็ทางยุโรปซะซะหกสิบที่เรียนนะคะที่เลือกเรียน
ฮะ
เลือกเรียนเพราะว่าอยากรู้ <laughs> ใช่ค่ะ
คือจริงแล้วถ้าจะบอกว่าประวัติศาสตร์ยุโรปคุณรอมแพงจะมีความรู้มากกว่าประวัติศาสตร์ไทยอย่างนั้นถูกไหม
ประวัติศาสตร์ศิลปะค่ะ
ประวัติศาสตร์ศิลปะของยุโรป
ใช่ ใช่ค่ะก็คือลวดลายมาจากไหนเป็นลวดลายของกรีกหรือโรมันเป็นเหมือน Latin cross หรือว่ากรีก cross ในพวกโบสถ์ต่างๆเนี่ยก็คือเรียนมาทางด้านนั้น
ฮะ อืมเอาแล้วทำไมมาสนใจคราวนี้คือเรื่องราวของศิลปะประวัติศาสตร์ของศิลปะแต่ว่าทั้งบุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิตเนี่ย
มันเป็นประวัติศาสตร์
มันเป็นประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงมาสนใจเรื่องประวัติศาสตร์
จริงๆตอนก่อนที่จะ ตัดสินใจที่จะเรียนเนี่ยเขาจะให้เลือกใช่ไหมคะว่าจะไปเลือกเรียนทางด้านไหน
ครับ
ทีเนี้ยเราก็ลังเลระหว่างประวัติศาสตร์ ตรงๆกับประวัติศาสตร์ศิลปะ ซึ่งประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยจะไม่ได้เรียนเหมือนประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือจะเป็นการเรียนจากวัตถุโบราณหรือสถาปัตยกรรมโบราณลวดลายต่างๆนะคะ
อืมเหมือนกับเราหยิบของศิลปะขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้วบอกว่าไอ้ชิ้นนี้เนี่ยมันสร้างสมัยไหนทำไม
ใช่ สร้าง สร้างเพื่ออะไร ใช้ทำอะไร
แล้วทำไมมันออกมาลวดลายเป็นอย่างนี้
ใช่ แล้วมันมาจากสมัยไหน แล้วต่อไปมันจะไปสู่สมัยไหน ประมาณนี้ค่ะที่เรียน มันก็จะไม่ใช่ประวัติศาสตร์แบบโดยตรงเลย ส่วนที่เอามาเขียนบุพเพสันนิวาสกับพรหมลิขิตเนี่ย เป็นค่อนข้างที่จะเป็นประวัติศาสตร์โดยตรง แต่ก็จะอิงประวัติศาสตร์ศิลปะ ถ้าบุพเพสันนิวาสเนี่ย ตัวเกศสุรางจะชอบเที่ยว เขาเคยเห็นแต่ซากปรักหักพัง แล้วเขามาเห็นของที่สมบูรณ์ เขาก็จะตื่นเต้น ตรงนี้จะใส่ความรู้ที่เคยเรียนด้านประวัติศาสตร์ศิลปะไป
ถ้าถามถึงบุพเพสันนิวาสเนี่ยตัวเกศสุรางซึ่งก็คือการะเกดในชาติปัจจุบันนี้เนี่ยตอนเขียนนี่นึกถึงว่าเป็นตัวเองไหม
ค่ะ ก็จะมีความเป็นตัวเองใส่เข้าไปบ้างนะคะ ก็คือเอามาจากคนอื่นด้วย เอ่อ อย่างอุปนิสัยที่อยากรู้อยากเห็นอะไรประมาณนี้ เพราะว่าตัวเอง
อยากรู้อยากเห็น
ตัวเองไม่ได้อยากรู้อยากเห็นขนาดนั้น
ชอบรับประทาน
เออชอบรับประทานนี่ชอบค่ะ
<laughs> แล้วก็สังเกตว่าถ้า
ดูจากหุ่นก็รู้
ผมถึงได้เอามาแซวคุณรอมแพงว่า
ค่ะ
ตอนที่เขียนเนี่ยเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดในเกศสุรางนี่ก็เป็นนักเรียนประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ
ก็คล้ายๆกันนักเรียนศิลปากรคล้ายๆกันใช่ไหมครับแล้วก็ไป ขุดค้น
การที่นักเขียนเนี่ยจะเขียนเรื่องอะไรขึ้นมาสักเรื่องเนี่ย ถ้าเขียนจากเรื่องที่ตัวเองคุ้นเคยหรือว่าใกล้ตัว มันก็จะเขียนได้ดี เขียนได้ลื่น
อันนี้กำลังจะบอกว่าตอนเขียนเนี่ยจินตนาการว่าตัวเองเป็นนางเอก
เอาแน่นอน
<laughs> แปลว่าสิ่งที่จินตนาการเนี่ยก็คือ
ค่ะ
พี่หมื่นนี่ก็คือพระเอกด้วยเลย
พี่หมื่นคือพระเอกที่เราอยากได้ ถ้าเป็นสมัยก่อนต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผู้ชายสมัยก่อนจะมีเมียเยอะนะคะถ้า
<laughs> ครับ
ยิ่งเป็นขุนนางเนี่ยคือขุนนางจริงๆขุนนางไว้เต็มบ้านเต็มเมือง
ใช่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  ฮะ
ก็แต่ถ้าเป็นคนจนเป็นทาสเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะผัวเดียวเมียเดียวกัน เพราะว่าเขาไม่มีตังหาเลี้ยงกัน แต่ถ้าขุนนางเนี่ยเขาร่ำรวยเขาก็จะสามารถเลี้ยงผู้หญิงได้เยอะซึ่งตัวพ่อเดช
ก็อย่างพ่อของพี่หมื่นน่ะนิโรธก็มีเมียเยอะถูกไหม
ใช่ มีเมียเยอะ พระโหราธิบดี
อ่าพระโหราธิบดีก็มีก็มีเมียเยอะ
ค่ะ มีเมียเยอะค่ะ
แต่ว่าเพราะว่าเขียนให้ตัวเองเนี่ยเป็น กาลเกตก็เลย
ต้อง ต้อง
กำหนดให้ต้องมีเมียเดียว
ต้องอย่าบอกว่าตัวเองเป็นกาลเกต
<laughs>
<laughs> ต้องบอกว่าบางทีก็คิดว่าตัวเองเป็นนางเอก
คือเวลาเขียนเนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะคนเขียนหรอกแม้แต่คนอ่านเองก็ตามเนี่ย
<laughs> คนอ่านก็ต้องค่ะ
เวลาอ่านเนี่ยผมอ่านนิยายอะไรก็ตามผมก็จะ
เอาคุณวิทยเยนก็นึกว่าตัวเองเป็นนางเอก
ไม่ใช่เป็นพระเอกสิ <laughs> ผมก็ผมก็ต้องสวมวิญญาณว่าเราเป็น
ค่ะ โอเค งั้นเป็นพ่อเดช
เออใช่ไม่ก็เป็นพระเดชในในภาคพรหมลิขิตเป็นพี่หมื่นในภาค
ค่ะ เป็นพี่หมื่น
บุพเพถูกไหมเพราะว่าเราก็ต้อง
ค่ะ
จินตนาการว่าพระเอกจะต้องเป็นอย่างนี้หน้าตาแบบนี้
อ๋อนึกว่าคุณวิชเยนเป็นพระยาวิชเยนสิชื่อก็พ้อง
ไม่ได้สิเพราะว่า พญาวิเชยนผมยังข้องใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาเรื่องพญาวิเชยนผมยังข้องใจอยู่เพราะว่ามันมีหลายประวัติศาสตร์มากที่เกี่ยวข้องกับพญาวิเชยน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะทีนี้เอาเอาเรื่องของคุณรอมแพงก่อน
เอาเรื่อง ได้ค่ะได้
ตอนที่เขียนเนี่ยมันเป็นเรื่องแรกไหมที่เขียนย้อนยุค
ก็ เรื่องพรายพรหมเป็นเป็นเรื่องแรก
เรื่องแรกเขียนย้อนยุคแต่ผมจำได้ว่าตอนที่คุยกับ
ค่ะ
คุณรอมแพงตอนแรกๆเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยวางเอาไว้ว่าบุพเพเนี่ยจะกลายจะเป็นละครไตรภาคถูกไหม
จะเป็นนิยาย
นิยาย
ค่ะนิยายไตรภาค
ไตรภาคเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่ามีบุพเพเนี่ยเป็นอันที่หนึ่งละ
ค่ะ ค่ะพรหมลิขิต
พรหมลิขิตเพราะฉะนั้นถัดจากพรหมลิขิตเนี่ยมันจะยังไม่จบเท่านั้นแล้วมันจะยังเกี่ยวข้องกับครอบครัวของพระโหราธิบดีต่อไป
ค่ะ ใช่ อ่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับครอบครัวพระโหราธิบดีต่อไปแต่มีความเกี่ยวเนื่องกันทางจิตวิญญาณ
ซึ่งนั่นคือภาคที่สามซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมยังดูภาคสองไม่จบเลยถ้าไปถามถึงภาคที่สามเนี่ยเดี๋ยวมันจะ
แต่ภาคที่สามไม่น่าจะขายเป็นละครนะคะ
ทำไมนะฮะ
เพราะว่ามันจะไปทางยุโรปเสียสองชาติด้วย
อ๋อโอ้มันก็จะตรงกับทริปที่เราจะไปดานูบด้วยสิ
อ๋อ
เพราะว่า
<laughs> ก็จะเป็นยุโรปยุคกลางด้วยค่ะ
มันจะเป็นยุโรปยุคที่มันคู่ขนานกับอยุธยาตอนปลายนี้ไหม
ไม่ไม่ได้คู่ขนานค่ะเกิดก่อน
โอ้โห
ก็จะมียุคของทวารวดีใช่ไหมคะที่เป็นต้นกำเนิดของกฤษณกาลีแล้วก็จะเป็นยุคกลางสมัยประมาณศตวรรษที่แปด
ครับ ครับ
นะคะ
อืม
ที่แปดที่เก้าประมาณนั้นแล้วก็เอ่อเป็นยุโรปยุคกลางที่อยู่ในสมัยประมาณศตวรรษที่สิบสอง อีกชาติหนึ่ง
ครับ ซึ่งจะตรงกับประมาณ
ย้อนไปไกลมากค่ะ ต้นต้น
โอ้ก็ต้องประมาณตั้งแต่เริ่มต้นสุโขทัยเลยมั้ง
ก็ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าตั้งแต่สมัยที่
ใช่ ก็ช่องว่างระหว่างระระหว่างทวารวดีกับ อยุธยาค่ะถ้าเทียบกับไทยนะคะช่องว่างตรงนั้นน่ะคือย้ายไปเล่าเรื่องของ
ครับ
ยุโรป
อืม
ตามที่ตัวเองได้เรียนมาบ้าง
เพราะถ้าเกิดจะพูดถึงจักรวาลบุพเพสันนิวาสหรือ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร multiverse เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นเหมือนย้อนไปก่อนหน้านั้นอีก
ก็เลยต้องบอกไว้เลยว่าน่าจะขายเป็นละครได้ยากอาจจะไม่ขายด้วยซ้ำไปเพราะว่า มันทำยากยกเว้นจะมีวงการบันเทิงทางยุโรปมาจับมือกับไทยแล้วมาทำทวารวดีแล้วต่อเนื่องด้วยยุคกลางของเขาอะไรประมาณนี้อันนั้นนะขายได้
แต่มันจะมีตัวเกี่ยวเนื่องกันตรงไหนฮะระหว่างสามภาคเนี่ย
ค่ะมันมีเกี่ยว
เป็นมาเกี่ยวกับคัมภีร์กฤษณากาลีอะไรนี่ไหมฮะ
เกี่ยวกับจิตวิญญาณนี่แหละค่ะมันจะไม่ใช่เป็นการย้อนยุคแล้วมันเป็นการเล่าเรื่องแล้วค่ะ
เราเรื่องแต่ว่าจะมี
ใช่ค่ะ
วัตถุบางชิ้นซึ่งเกี่ยวเนื่องกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ ทำไมถึงเลือกเอา ยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลายมาเป็นเรื่องราวของบุพเพกับพรหมลิขิต
บุพเพสันนิวาส อันนี้น่าจะเคยได้ยินที่ที่เคยเล่าให้ฟังมาหลายๆที่แล้วนะคะ
ครับ
ว่าหาเหมือนกันว่าจะเอายุคไหนดีแล้วก็ไปเจอความพิเศษพิสดารในเรื่องของตำนานในเรื่องของเอ่อคำให้การอะไรต่างๆของคนในยุคนั้นที่มันค่อนข้างจะค่อนข้างจะสนุกสนานมันอาจจะจริงหรือไม่จริงไม่ทราบเพราะมันมีปาฏิหาริย์เข้ามาผสมด้วยมันก็เลยดูอ่านแล้วมันสนุกก็เลยคิดว่าเอายุคนี้ยุคสมเด็จพระนารายณ์ที่มีการส่งราชทูตไปที่ฝรั่งเศสนะคะก็ตรงนี้ก็คิดว่ามันน่าสนใจก็เลยใช้เลือกใช้ปลายสมัยสมเด็จพระนารายณ์เป็นเป็นเรื่องราวของบุพเพสันนิวาสเพราะว่าจะได้เล่าประวัติศาสตร์ที่มันเข้มข้นมากในยุคสมัยนั้นด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใคร เขียนถึงยุคสมัยนั้นเลยทั้งที่มีข้อมูลค่อนข้างจะเยอะนะคะ
คือคุณรอมแพงกำลังจะบอกว่าเพราะในช่วงยุคสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ย
ค่ะ
มีมีหลายคนจดบันทึกเป็น
ใช่
เรื่องเล่าเรื่องราวเอาไว้ในหลายมุม
ใช่ค่ะทั้ง ทั้งของไทยเองทั้งของเอ่อฝรั่ง
ของฝรั่งเศสใช่ไหมฮะ
ค่ะทางของฮอลันดา
ครับ
ก็มีการบันทึกมีจดหมายเหตุบันทึกต่างๆทั้งพ่อค้าแล้วก็ทหารรวมไปถึงมิชชันนารีต่างๆเขาก็จะมีจดหมายที่ตอบโต้ถึงกันเล่าเรื่องถึงกันนะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็ก็น่าสนใจแต่หลักฐานตอนที่เขียนเนี่ยเขียนตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลักฐานยังมีน้อยมากแล้วพอเวลาผ่านไปผ่านไปหลักฐานใหม่ๆก็เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะค่ะจนพอละคร on air เนี่ยก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะมันก็เหมือนกับว่าเอ่อหลักฐานมันเปิดเผยตัวขึ้นเยอะทำให้แบบคึกคัก
อืม
มันเป็นความโชคดีด้วยค่ะ
แล้วด้วยเหตุนี้ไหมครับมันก็เลยต้องมาเลือกเอาช่วงนี้เพราะว่ามันมีความสนุกในแง่ของ
ใช่ค่ะ
แล้วการที่ถ้าถามถึงในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
ที่มันมีหลักฐานเกิดขึ้นเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่าในยุคสมัยของพระนารายณ์มหาราชเนี่ย <coughs> มีการค้าการขายกับต่างประเทศ กับหลายประเทศแล้วแต่ละประเทศต่างก็มีบันทึกของตัวเองอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าการค้าการขายในตอนนั้นน่ะ มันไม่ได้มีแค่แค่ภายในเอเชีย
ครับ
ก็มียุโรปเข้ามาเยอะมากมีคลังสินค้าทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสทั้งฮอลันดาอยู่ในเกาะอยุธยานะคะอยู่นอกเกาะอยุธยาก็มีชุมชนต่างชาติเยอะแยะมากมายทั้งจีนทั้งทั้งยุโรป
ฮะ
ค่ะตรงนี้มันก็เลยทำให้มีการ บันทึกการเดินทางฝรั่งเขาจะชอบบันทึกการเดินทางแต่ก็ เขาก็จะบันทึกในในความเข้าใจของเขาซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง
ครับ
ที่เกิดขึ้นจริงก็ได้
คือในมุมมองของเขาในด้านสมมติฝรั่งเศสก็จะบันทึกใน
ใช่ค่ะ
มุมมองด้านของฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ
ถูกไหมถ้าฮอลันดาเขาจะบันทึกในมุมมองของ
ใช่ค่ะ
ฮอลันดา
ใช่ค่ะ ยิ่งฮอลันดาเนี่ยก็จะมี เหมือนเป็น หมออะค่ะ เข้าไปคอยดูแลราชวงศ์ความเจ็บไข้ได้ป่วยของราชวงศ์ เยอะอยู่ เขาก็จะบันทึกในส่วนของ ความเจ็บไข้ได้ป่วย
คือ
ของราชวงศ์
คือบันทึกพวกนั้นน่ะด้วยความที่เป็นนักเรียนทางด้านประวัติศาสตร์ก็เลยได้มาเรียนรู้ตรงส่วนนี้ด้วย
มีส่วนหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่เรายังไม่ไม่ไม่เก่งภาษานะคะ เราไม่รู้ภาษาโปรตุเกสเราไม่รู้ภาษาฮอลันดาไม่รู้ภาษาฝรั่งเศส
ครับ
เราก็ ใช้ฉบับแปลซะเป็นส่วนใหญ่ในการค้นหาข้อมูลในตอนนั้น
ครับ
นะคะ ทีเนี้ยพอปีหกหนึ่งเนี่ย ก็เริ่มมีการแปล จดหมายเหตุของฝรั่งเข้ามาแบบเยอะมากๆ ก็เลยทำให้แบบเออได้เปิดหูเปิดตาตัวเราเหมือนกันว่าเออจริงๆในยุคสมัยนั้นน่ะน่าจะมีภาพแบบไหนในสายตาของชาวต่างชาติค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นแค่ช่วงแรกเป็นน้ำจิ้มที่ยังไปไม่ถึงพรหมลิขิตเลยยังอยู่ใน การตั้ง เรื่องราวของบุพเพสันนิวาสอยู่เลย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับแต่ความสนุกก็คือว่าบนเรือลำนี้เนี่ยมันเป็นของเราทั้งลำห้องอาหารทุกห้องร้านอาหารห้องฟิตเนสสระว่ายน้ำดาดฟ้าทุกจุดในเรือเนี่ยมีแต่พวกเราเท่านั้น
ค่ะ น่าน่าน่าจะได้นิยายเพิ่มอีกเรื่องหนึ่ง
ไปเคลียร์มันนั้นเลยนะฮะ
เอาบรรบรรยากาศบนนั้นมาใช้
ใช่แล้ว แล้วก็
เป็นฉากในนิยาย
ช่วยเอาผมไปใส่เป็นตัวละครสักตัวในนั้นด้วยนะครับ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับยังอยู่คุณกับคุณรอมแพงซึ่งจะเดินทางไปเที่ยวกับเราในเส้นทางล่องแม่น้ำดานูบ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นทริปที่เราเช่าเหมาเรือสำราญทั้งลำเลยคุณรอมแพงซึ่งเรือลำนี้เนี่ยจะจุผู้โดยสารได้ประมาณสามร้อยคนแต่ว่าเราจะไปกันเนี่ยเราขายเต็มที่เนี่ยแค่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ก็จะไปกันแบบหลวมๆไม่เต็มลำแต่ความสนุกก็คือว่าบนเรือลำนี้เนี่ยมันเป็นของเราทั้งลำห้องอาหารทุกห้องร้านอาหารห้องฟิตเนสสระว่ายน้ำดาดฟ้าทุกจุดในเรือเนี่ยมีแต่พวกเราเท่านั้น
ค่ะ น่าน่าน่าจะได้นิยายเพิ่มอีกเรื่องหนึ่ง
ไปเคลียร์แบบนั้นเลยนะฮะ
<laughs> เอาบรรบรรยากาศบนนั้น
<laughs> ใช่แล้ว
มาใช้
เราก็
เป็นฉากในนิยาย
ช่วยเอาผมไปใส่เป็นตัวละครสักตัวในนั้นด้วยนะครับเผื่อว่าจะได้ไปมีส่วนอยู่ในนิยายของคุณรอมแพงแบบจริงๆมั่งแต่ชื่อผมเนี่ยวิทเยนนะครับไม่ใช่วิชเยนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับเจ้าพระยาวิชเยน
ได้ ค่ะ
<laughs> นะครับ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกคุณรอมแพงจริงๆว่าตอนที่ดูบุพเพสันนิวาสเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย
ค่ะ
ติดยอมรับเลยว่าติด
ค่ะ
เราก็ติดถึงขนาดที่ว่าพอคุณรอมแพงเขียนพรหมลิขิตเจ็ดเนี่ย
ไปซื้อเลย
ซื้อเลยซื้อตั้งแต่ตอนที่สั่งจองอ่ะตอน
ค่ะ
ก่อนที่สั่งจำได้ว่าตอนนี้ต้องต้องมีการสั่งจองล่วงหน้า
ค่ะใช่
ถึงจะได้เล่มแรกๆที่พิมพ์ออกมา
ค่ะ
เนี่ยนะครับแล้วพอเอาเอามาอ่านเนี่ยแล้วก็แต่อ่านมาหลายปีละน่าจะสี่ปีแล้วมั้ง
ได้ได้เลยใช่เลย
กว่าจะมาเป็นละครเนี่ย ก็เริ่มลืมในเรื่องของหนังสือที่อ่านพอดูละครแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามัน ไม่เหมือนเป๊ะ
อืม
คือเอ๊ะเราอ่านเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะฉากนี้ในในหนังสือไม่เห็นมีเลยต้องถามคนเขียนเลยว่าไอ้ที่เขียนกับที่เล่นเนี่ยคิดว่ามันต่างกันเยอะแค่ไหนฮะ
ค่ะ ต้องแยกก่อนว่านิยายกับละครเนี่ยคนเขียนคนละคนกันนะคะถึงจะเขียนมาจากตัวนิยายแต่พอเอาไปทำเป็นละครเนี่ยก็จะมีอาจารย์แดงศัลยา
ใช่ใช่ อ่า
ท่านเป็นคนเขียนบท
ครับ
นะคะซึ่ง คนเขียนบทก็จำเป็นที่จะต้องเสริมเสริมเข้าไปในตัวของบทละคร
อืม
เพื่อให้แบบ ให้มันมีสีสันเรียกว่าให้มีสีสันเพิ่มมากขึ้นให้เป็นที่สนใจให้เป็นที่แบบเร้าใจหรือว่าบีบคั้นใจจนแบบอยากจะไปตบใครสักคน <laughs> ในจอ
อันนั้นนะพอพอเข้าใจได้เพราะเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ย มันไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของจินตนาการของคนอ่าน
ใช่ค่ะ
แต่เวลาเป็นทีวีเนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องของจินตนาการของคนดู
ใช่เลย
ที่จะดึงอารมณ์คนดูให้เกลียดใครหรือรักใครเนี่ยมันอาจจะต้อง
ใช่ค่ะ
ต้องเวอร์กว่านี้มีความรู้สึกว่าอย่างตัว ตัวร้ายในเรื่องพรหมลิขิตนี่คือแม่กลิ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่กลิ่นในหนังสือไม่ได้ร้ายขนาดนี้หรือเปล่า
ไม่ได้ร้ายขนาดนี้ <laughs> เขาก็จะร้ายแบบแบบงงๆอะค่ะร้ายแบบค่อนข้างจะตลกแบบงงๆน่ารำคาญหน่อย
เป็นแบบว่าอะไรแบบงง
ก็เขาก็จะงงตัวเองว่าทำไม
ๆคือตัวเองไม่ได้ร้ายแต่ทำไมมาร้ายกับ
เออ ทำไมร้ายกับคนนี้จังวะอะไรทำไมถึงจิตช่วงนี้จิตใจหงุดหงิดเพื่อเพราะเพราะมาเจอผู้ผู้หญิงคนนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
คือแม่คุณตาลอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วก็จะหงุดหงิดว่าพุตานทำไมแบบ ยายถึงได้แบบ spoil พุตานประมาณนั้นค่อยอยากจะเล่าแบบเยอะเพราะกลัวว่าจะไป spoil แล้วมันจะทำให้แบบว่าดูละครแล้วมันไม่ลุ้น <laughs> เพราะรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แต่อ่านหนังสือมันก็พอจะรู้แล้วล่ะ
เออตอน ค่ะตอนนี้ก็ก็ให้แบบว่าบิ้วอารมณ์กันไปก่อน <laughs> ซึ่งรู้สึกว่าในในละครจะบิ้วเยอะไปหน่อย
ใช่ใช่เลยในละครจะรู้สึกว่าคือเราจะไม่เราจะรู้สึกว่าพอดูในในทีวีเนี่ย
ค่ะ
ทุกตัวละครเลยแม้แต่ตัว
จัดจ้านมาก
คุณหญิงการะเกดเองเนี่ยก็จะ overact
ค่ะ ใช่ค่ะ
นิดนึงหรือตัวพุตานก็จะ เล่นโอเวอร์ไปนิดนึงอะไรเงี้ย
ใจแข็งเลยค่ะ
อืม
แม้แต่พ่อฤทธิ์ก็งอนเกินงามมาก
ในละครใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่แต่อันนี้อันนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นข้อจำกัดของทีวี
แต่ใน ใช่ค่ะแต่ในนิยายเขาก็มีงอนนะคะเพราะว่าคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ
อืม
บางทีพุตานเขาก็กวน
เขามาจากอีกอีก
ใช่
ยุคสมัยหนึ่ง
แล้วเขาก็แบบเหมือนกวนประสาทนะคะ
ครับ
<laughs> แบบอะไรนักหนาอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาก็กวนประสาทเล่นไปทำให้ตัวพ่อฤทธิ์เนี่ยก็จะมีแบบงอนบ้างแต่มันก็น่ารักดีมันก็จะปูให้ตัวละครเหมือนว่า character ของตัวละครมันเด่นชัดขึ้นแล้วโดยปกติเนี่ยการเล่าเรื่องการเล่าเล่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นนิยายหรือว่าเป็น ละครโทรทัศน์เนี่ยเขาจะเล่าเรื่องว่าตัวเอกเนี่ยไปเจออะไรมาและเปลี่ยนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ character ต้อง over ไว้เพื่อจะให้มองเห็นความเปลี่ยนแปลงในตอนจบว่าเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง
อืมเพราะว่า
เปลี่ยนแปลงเมื่อมีความรักแล้วเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เปลี่ยนแปลงเมื่อความรักยังไม่สมหวังเป็นยังไงมันจะเล่นกับความเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปตลอดจนจนจบ
คือต้องยอมรับอันหนึ่งใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
เวลาอ่านหนังสือเนี่ยแม้แต่ความคิดของตัวละครเนี่ยเรายังเขียนเป็นตัวหนังสือได้
ใช่ค่ะ
แต่ในทีวีเนี่ยมันสิ่งที่เขาคิดอะมันทำไม่ได้มันไม่เหมือน
ทำไม่ได้
มันไม่เหมือนนิยายวิทยุสมัยก่อนซึ่งมีอ่านความคิดได้ด้วย
ค่ะ
แต่เนี่ยมันมันทำไม่ได้เหมือนเหมือนอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
มันก็เลยจำเป็นต้องต้อง
แสดงเยอะ
แสดงออกมาเยอะแต่อันหนึงที่เห็นว่าเยอะกว่าในหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
ในฐานะที่เป็นคนอ่านหนังสือผมลิขิตด้วยเนี่ยพอมาดู ละครแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าบทโทรทัศน์เนี่ย เขาพยายามจะขาย อาหาร
อืม
เยอะกว่าในหนังสือ ในหนังสือเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเรื่องของอาหารเยอะเท่านี้เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดว่าเป็นเพราะอะไรถึงได้มีเรื่องอาหารเยอะขึ้นฮะ
เขาน่าจะเห็นว่า คือคนเราเนี่ย น่าจะตอบสนองความต้องการของคนดูด้วยส่วนหนึ่งว่า คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยก็เพื่อกิน <laughs> และใช้ชีวิตอยู่
แล้วตอบสนองโลกปัจจุบันไหมที่เขา
ใช่ค่ะซอฟต์พาวเวอร์เหรอคะ
มาเน้นในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กันมากขึ้นต้องการที่จะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าเอ่ออาหารแต่ละอย่างที่ที่ที่อยู่ในละคร มันเป็นพอพอมาเป็นภาพแล้วมันก็จะดูน่ากิน แล้วมันทำให้คนที่ดูหรือว่าชาวต่างชาติที่ติดตามต่อจากบุพเพสันนิวาสแล้วมาต่อที่พรหมลิขิตเนี่ยเขาดูแล้วเขาอยากจะมาลองชิมของจริงที่ประเทศไทย
เขาได้รู้จัก
เขาได้รู้จักอาหารไทยมากขึ้นใช่ค่ะ
อาหารการกินไทยมากขึ้น ตัวหนึ่งที่ในหนังสือไม่มีแน่ๆเท่าที่ผมจำได้แต่ในนี้มีเนี่ยคือส้มตำทำไมครับคุณคุณรอมแพงลืมส้มตำหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ลืมค่ะ
แล้วทำไมไม่มีอะครับทำไมอาจารย์ศัลยามี
ในในนิยาย อ่าในนิยายไม่มีเพราะว่า หลักฐานมันไม่ชัดเจนว่ามีมะละกอแล้วในยุคสมัยนั้น
อ้าวผมนึกว่ามะละกอคนไทยรับประทานมาผมว่ากินมะละกอมาตั้งแต่เกิด
จริงๆมันก็มีหลักฐานปรากฏให้เห็นอยู่นะคะว่าว่าว่ามีเหมือนเกสรเกสรของดอกมะละกออยู่ในชั้นหินที่ชั้นดินชั้นหินทางโบราณคดีอะนะคะที่อยู่ในยุคสมัยอยุธยาแต่ทีนี้มันเป็นแค่เกสร
ครับ แต่ว่าคุณรอมแพงกำลังจะบอกว่าตอน สมัยอยุธยาเนี่ยมะละกอยังเป็นผลไม้นำเข้าอยู่ ยังไม่นับเป็นผลไม้ไทย
เนี่ยค่ะไม่แน่ใจก็เลยไม่เขียนอะไรที่ไม่แน่ใจแล้วก็จะเป็นประเด็นขึ้นมาได้ก็จะไม่ค่อยอยากจะเขียนเท่าไหร่
อืม แต่มันยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่มันมันเป็นประเด็นขึ้นมาหลังจากที่ละคร
ค่ะ
on air ไปแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะใช่คือนั่นคือคือพยายามระวังมากที่สุดแล้วแต่ก็ยังมีแบบ
ซึ่ง
อีกอะค่ะก็ก็ไม่เป็นไรก็ดี
ได้ครับแต่ สำหรับวันเสาร์เนี่ยเวลามันมีน้อยมากเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลองดูในประเด็นต่างๆซึ่งพอคนดูแล้วเนี่ยจะแบบดูแล้วเอ๊ะประวัติศาสตร์ไทยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเอ้ยไอ้นี่จริงหรือเปล่า
ดีไปอีกแบบ
เรื่องนั้นมันไม่มีจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคำถามที่ดูแล้วคนดูจะรู้สึกเอ๊ะแล้วตั้งคำถามขึ้นมาให้ ให้ไปสืบค้นกันต่ออยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ในวันอาทิตย์เรามาติดตามกันต่อแต่อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับถ้าจะไปเที่ยวแล้วไปพูดคุยคุณรอมแพงแบบอย่างเงี้ยแบบชัดๆเลยไปไขปริศนาประวัติศาสตร์ในบุพเพสันนิวาสในพรหมลิขิตเนี่ยไปร่วมทริปกับเรานะครับในช่วงปลายเดือนมีนาคมวันที่
ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า มีนาคมล่องแม่น้ำดานูบนะครับไปในเส้นทางสายประวัติศาสตร์ของยุโรปตะวันออกนะครับส่วนท่านที่ <coughs> อยากจะไปเคาน์ดาวน์ปีใหม่กับเราเนี่ยปีนี้เราไปร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่กันที่ดินแดนมังกรที่ประเทศจีนที่เซี่ยงไฮ้คุณรอมแพงเราจะไปที่นั่นเนี่ยเพราะว่าที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาจะโชว์เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการเข้าสู่ปีใหม่เขาจะไม่จุดพลุดอกไม้ไฟเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่เขาจะเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ซึ่งเราก็คาดว่าน่าจะเป็นเอาโดรนเนี่ยมาบินโชว์แทนดอกไม้ไฟแต่ว่าทางการจีนยังไม่เปิดเผยว่าจะเฉลิมฉลองรูปแบบไหนแต่เขาบอกว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่งดงามตระการตานะครับวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันวันพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อคุณรอมแพงพรุ่งนี้ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับสวัสดีครับ